ซึ่ง right drug ก็คือการให้ยาที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่ายาบางตัวจะมีชื่อที่คล้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นพยาบาลจะต้องดูให้ดีตั้งแต่ได้รับยามา ตอนเตรียมยาแล้วก็ตอนจะให้ยาผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ต้องสำหรับผู้พยาบาลที่เตรียมยากับพยาบาลที่ให้ยาจะต้องเป็นคนเดียวกันนะคะ เพื่อป้องกันการให้ยาที่ผิดพลาดนะคะ Patient ก็คือการ ถูกคนนะคะ ก็คือให้ยาถูกคน จะต้องเช็ค ว่า เป็นผู้ป่วยที่ จะได้รับยานี้หรือเปล่า ก็คือถ้าเป็นผู้ป่วยที่ ไม่รู้สึกตัวก็สามารถที่จะดู ชื่อนามสกุลตรง ข้อมือได้นะคะ แต่ ถ้าเป็นผู้ป่วยที่กำลังสับสนหรือว่า พอที่จะสื่อสารได้อาจจะใช้ท่าทางหรือว่าสัญลักษณ์ อาจจะเป็นแบบ ถามว่าใช่ คุณจุดๆๆหรือเปล่า ถ้าใช่ให้กระดิกนิ้วหนึ่งครั้ง หรือไม่ก็ให้ หลับตาหนึ่งครั้ง สำหรับ right dose นะคะก็คือ การให้ยาในขนาดที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าบางครั้งผู้ใหญ่กับเด็กก็จะมีปริมาณยาที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นจะต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าบางครั้งการให้ยามากเกินไปหรือว่า ให้น้อยเกินไปมันก็สามารถที่จะเกิดผลเสียต่อผู้ป่วยได้ค่ะ ถ้าเป็นถ้าพยาบาลไม่มั่นใจก็สามารถที่จะถามแพทย์ได้นะคะ ซึ่งการคำนวณระดับของยาที่จะให้กับผู้ป่วยนั้น พยาบาลจะต้องคำนวณซ้ำ อาจจะคำนวณครั้งแรกแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะให้ก็มีการคำนวณอีกครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะคะ แล้วก็จะต้องมีการเช็คให้ถูกต้องตามคำสั่ง การให้ยาด้วยนะคะ Right route นะคะก็คือ การให้ยาที่ถูกทางนะคะก็คือ สำหรับยาบางชนิดก็จะมีการให้ทาง oral ก็คือทางปาก ไอ วี หรือไม่ก็ ไอ เอ็ม นะคะ ซึ่ง ซึ่งสำหรับยาบางชนิดก็อาจจะให้ทาง ไอ วี ก็ได้ หรือว่าให้ทาง ไอ เอ็ม ก็ได้ ในส่วนนี้ก็คือพยาบาลต้องมีการถามแพทย์ให้แน่ชัดนะคะ เพราะว่าถ้าให้ผิดทางหรือว่าเอายา ไอ วี ไปให้ทางปาก เอายาปากไปให้ ไอ วี เอายาปากไปให้ ไอ เอ็ม บางครั้งจากที่จะให้ผลดีกับผู้ป่วยก็สามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยเกิดอันตรายได้นะคะ Right time นะคะก็คือการให้ถูกเวลานะคะ ซึ่งจะต้องดูให้แน่ชัดนะคะว่าแพทย์ได้สั่งให้ยากับผู้ป่วยในช่วงเวลาไหน แล้วก็พยาบาลจะต้องมีหน้าที่ในการที่เช็คการให้ยาในรอบครั้งที่แล้ว เพื่อที่จะคำนวณเวลาในการให้ยาครั้งนี้ เพื่อป้องกันการให้ยาที่ผิดเวลานะคะ หรือผู้ป่วยก็อาจจะได้รับยามากเกินไป ค่ะสำหรับ Right Documentation นะคะก็คือการบันทึกถูกต้องนะคะ เพราะว่าพยาบาลก็จะมีการบันทึกการให้ยานะคะ เพื่อที่จะส่งให้กับเพื่อนอีกคนที่จะมารับหน้าที่ต่อจากพยาบาลคนนั้นนะคะ ก็คือว่าหากให้ยาตอนไหนก็ต้องบันทึกให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าในตัวยาจะมีจะมีตัวบอก จะมีตัวเซ็นลายมือชื่อ มีวันหรือมีวันเวลาการให้ยานะคะ อย่างจะต้องถูกต้องนะคะ แล้วก็หากมีพยาบาลคนต่อไปมาตรวจสอบซ้ำหรือว่ามามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็ต้องมีการเซ็นกำกับไว้ด้วยค่ะ Right Refuse นะคะหรือว่าเป็นการเป็นสิทธิของผู้ป่วยนะคะที่จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับยาหรือว่าสิทธิในการปฏิเสธยานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพยาบาลจะต้องมีการอธิบายรายละเอียดให้กับผู้ป่วยได้ทราบ จะต้องพยายามอธิบายให้ผู้ป่วยได้ทราบว่าหากได้รับหากไม่ได้รับการรักษาเนี่ยค่ะ จะส่งผลเสียอย่างไร แล้วก็แล้วก็พยาบาลนะคะจะต้องพยายามอย่างมากที่จะให้ผู้ป่วยได้รับยานะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยปฏิเสธ โดยที่เราได้ทำการอธิบายไปแล้ว ผู้ป่วยก็ยังคงปฏิเสธ เราก็ต้องยอมรับในสิทธิของผู้ป่วย ต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่ผู้ป่วยไม่รับยาเนี่ย มันจะไม่เกิดผลเสียต่อผู้ป่วย หรือว่าเกิดอันตรายต่อผู้ป่วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องมีการบันทึกการปฏิเสธยาของผู้ป่วยด้วยค่ะ Right History and Assessment นะคะ หรือว่าเป็นการตรวจสอบประวัติการแพ้ยาของผู้ป่วย แล้วก็ทำการประเมินถูกต้องนะคะ การป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเกิดการแพ้ยาซ้ำนะคะ และหากพยาบาลคาดว่าผู้ป่วยอาจจะไม่ปลอดภัยในการใช้ยานี้นะคะ ควรมีการตรวจสอบซ้ำ แล้วก็มีการปรึกษากับแพทย์หรือว่าเภสัชกร ในการจะตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ แล้วก็พยาบาลจะต้องมีการปฏิบัติในแนวทางการให้ยาอย่างเคร่งครัดนะคะ ค่ะสำหรับ Right Drug Interaction and Evaluation นะคะ ก็คือการตรวจสอบปฏิกิริยาระหว่างยา แล้วก็การประเมินถูกต้องนะคะ พยาบาลจะต้องมีความรู้ในการเข้าใจว่ายาแต่ละชนิดมีปฏิกิริยากันยังไง ซึ่งผลดีต่อการที่จะเตรียมรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น หรือว่าผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะทำให้พยาบาลกำหนดแนวทางในการป้องกันผลที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ Right Education and Information นะคะ ผู้ป่วยและญาตินะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้ในเรื่องยาที่พวกเขาจะได้รับนะคะ พยาบาลนะคะจะต้องอธิบายชื่อของยา ทางที่จะให้ยา ผลของยา แล้วก็อาการข้างเคียงของยาให้กับผู้ป่วยและญาตินะคะ ผู้ป่วยและญาตินะคะก็จะมีความรู้ความเข้าใจในการสังเกตอาการการแพ้ยานะคะ แล้วก็จะช่วยในการสร้างเสริมความปลอดภัยในการให้ยาร่วมกันนะคะ